เอ๋ ปารีณาเย้ยมารีญา ดีไอวาย กางเกงในเป็นที่คาดผม ลั่น คนไทยไม่นำของสวมหอยมาใส่หัว นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสจังหวัดราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ โพสต์ว่าตนรู้สึกขำที่นางสาวมารีญา พูลเลิศลาภ ผู้ชนะการประกวด Miss Universe Thailand ประจำปี 2017 ที่นำกางเกงในที่ไม่ใช้แล้วมาใช้ใหม่ ด้วยการดัดแปลงเป็นที่คาดผม สาเหตุที่รู้สึกขำขัน นางสาวปารีณาอ้างว่าเป็นแนวคิดที่คนไทยจำนวนมากไม่ทำ เพราะมองว่าการนำสิ่งของที่สวมใส่อวัยวะเพศที่นางสาวปารีณาใช้คำว่าหอยมาใช้กับศีรษะไม่เหมาะสม และโพสต์อีกว่าเยาวชนไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ ปารีณาก็โตเมืองนอกเหมือนกัน เรื่องนี้ฝรั่งรับได้แต่มีฮา ส่วนคนไทยปกติเราจะไม่เอาของที่สวมใส่ตรงหอยมาใส่ตรงหัวนะคะ นางสาวมารีญาที่ชนะการประกวด Miss Thailand Universe ปี 2017 โพสต์รูปที่ตนเอง reuse กางเกงในเป็นที่คาดผมลงใน Instagram พร้อมติด #reuse don't throw it away หรือนำมาใช้ใหม่อย่าทิ้ง โพสต์ดังกล่าวมีผู้แสดงความคิดเห็นชื่นชอบอย่างล้นหลาม เพราะมองว่าช่วยลดขยะจากการทิ้งกางเกงในเก่าได้ ที่ผ่านมาสสจังหวัดราชบุรีรายนี้เคยวิจารณ์นางสาวมารีญาในหลายโอกาส เริ่มต้นหลังจากที่นางสาวมารีญาโพสต์เรียกร้องให้รัฐบาล สืบสวนกรณีที่นายวันเฉลิม ชายชาวไทยที่ลี้ภัยไปยังประเทศกัมพูชา ถูกลักพาตัวในกรุงพนมเปญหลังจากที่นางสาวมารีญาโพสต์สนับสนุนการเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตย ความโปร่งใสในการบริหารประเทศ และการหยุดคุกคามประชาชนจากรัฐบาลที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้นำ นางสาวปารีณาก็เคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ว่าตนจะขอแบนนางงามชั่ว ซึ่งแม้ว่าจะไม่ได้ระบุว่าใครคือนางงามคนดังกล่าว แต่ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตก็ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะหมายถึงนางสาวมารีญาเพราะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดไล่เลี่ยกัน